สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกยังไง ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันแล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเวลาที่เขา <laughs> อยู่ใกล้คุณเขารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเหรอคะ ทำไมเขาต้องรู้สึกมีกำแพง มีทิฐิ กลัว ปกป้อง ปกป้องตัวเอง อ๋อ เขารู้สึกว่าคุณ คุณมีคนอื่น ไม่อยากเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ แล้วก็รู้สึกว่ามีการกัน มีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร คือไม่อยากให้คุณเข้าไปใกล้ๆเขาอะ คืออะไรอะ เขากลัว กลัว หวาดกลัว วิตกกังวล เครียดคิดมาก มันเป็นภาพ ภาพความหลังฝังใจผุดขึ้นมา เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึก รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อน รู้สึกว่าคุณอาจจะเรื่องมาก เรื่อง เรื่องเยอะพิถีพิถัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครไปจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณ คุณแอบไปมีใครคบใคร แอบทำอะไรไม่ดี ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คุณทำให้เขาเครียด คิดมาก ตัดสินใจไม่ได้เลย ว่าจะเอายังไง เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะ เขารู้สึกว่า เขาได้แต่มอง มองคุณ มองคุณแบบว่า อืม เจริญเติบโต หรือคุณมีอะไรที่ดีๆในตอนเนี้ย มีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณกับเขาได้พูดคุยปรับความเข้าใจ หรือมันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณกับเขาจะต้องมาพูดคุยกัน ต้องเคลียร์ อยากให้เคลียร์ อยากให้ อืม อยากให้มองมาที่ปัญหาแล้วช่วยกันเคลียร์ ช่วยเขาคิดหน่อย ตัดสินใจหน่อย เขาจะเอายังไงดี มันมีเรื่องราวขัดแย้ง มันมีเรื่องราวที่คุณกับเขาจะต้อง อืม มีความจริงจังจริงใจต่อกัน อยากได้รับความยุติธรรมได้รับความเป็นธรรมอยากให้คุณตัดสินหรือ อยากให้ทิ้งทิฐิอีโก้ อยากให้คุณเนี่ย กับเขาได้เคลียร์กันประมาณว่าสองคน ไม่ต้องมีคนอื่นเข้ามายุ่งข้องเกี่ยวดูเหมือนว่าเขาจะกลัวลูกน้องบริวารของคุณหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวของคุณเนี่ยคือแบบว่า คุยกันสองคนง่ายกว่าสะดวกกว่า ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาข้องเกี่ยว มันเป็นการที่คุยแล้วไม่รู้เรื่องหรือเปล่าหรือว่าอืมมันมันมันไม่เป็นส่วนตัว เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกว่า อยากที่จะคุยคุยให้มันเป็นแบบ ให้ชัดเจนให้เคลียร์ให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยให้ถูกต้องเลยนะ ให้เคลียร์เคลียร์ให้มีความจริงจังจริงใจต่อกันมีเรื่องที่ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอะไรก็พูดคุยบอกมาอย่านิ่งเงียบอย่าส่องแล้วก็เหมือนกับแบบว่าอย่า เชิดเชิดเลิศเลิศหรือไม่ก็ ทำแบบไม่สนใจทำเป็นทองไม่รู้ร้อนแต่จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยมันเรื้อรังแล้วก็อยากมีการเคลียร์ อยากได้รับการเคลียร์เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่า อืม วันเวลานี้มันผ่านมาเนิ่นนานแล้วอยากให้คุณกับเขาได้มีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณกับเขาจะต้องเคลียร์กัน เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึก เหมือนกับเขาไม่ได้รับความจริงใจไม่ได้รับ ความเป็นธรรมคุณ คุณหลอกใช้เขาไหมหรือว่า ไม่จริงใจกับเขาหรือเปล่า อืม เขารู้สึกว่า เครียดซีเรียสคิดหนักคิดมากความรักความสัมพันธ์ที่มีให้กันไม่น่าทำร้ายหักหลังหรือว่ามีการ มีรักซ้อนรักแทรกอย่างเงี้ยมีการอำพรางซ่อนเร้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไปมีคนนู้นคนนี้แล้วทิ้งปัญหาไว้ให้เขา แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าบางฝ่ายเนี่ยรอวันเวลาที่จะ พูดคุยกันแล้วเมื่อเมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้วก็อืมแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยคืออยาก อยากมีการมุ่งมั่นตั้งใจอยากตัดจบอยากเคลียร์เอาเป็นแบบเคลียร์เคลียร์แฟร์แฟร์ ถ้า ถ้าไปต่อได้ก็ไปต่อถ้าไปต่อไม่ได้ก็จบเหอะดูเหมือนว่าเขาก็เก็บเสื้อผ้ารอแล้วนะว่า อืมเขาก็มีคนที่มาให้ความรักให้ความสนใจ เขาก็พร้อมแล้วแหละที่จะพูดคุยกันแบบจริงจังก็ พูดคุยกันแบบ ตัดขาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะปกป้องโปรเทคตัวเองประมาณว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองคือคือคุณกับเขาเนี่ยลักษณะนิสัยหรือว่า มีอะไรที่คล้ายๆกันมีการคิดตัดสินใจมีอีโก้มีทิฐิมีกำแพงหรือ มีอะไรก็แล้วแต่คล้ายๆกันก็คือ มีคำพูด แบบเออยอมหักไม่ยอมงอไม่ง้ออยู่ได้ คุณกับเขาอ่ะการคิดการตัดสินใจเหมือนกัน ตัดสินใจเด็ดขาดเฉียบขาดเฉียบแหลมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน มีความรู้ความสามารถก็เท่ากัน หรือว่ามีอำนาจในการคิดการตัดสินใจก็เท่ากัน คืออะไรกันเงี้ยก็มันก็เท่ากันอ่ะ คือก็แบบ มาคุยกันได้แล้วจะเอายังไงเขาก็พร้อมจบนะ จบเพื่อเขาที่จะได้ไปต่อได้แล้วเริ่มต้นใหม่ เขาก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนหรือมีการแยกย้ายโยกย้ายหรือว่าไปทาง ทางทิศทางที่เขารู้แล้วว่าจะไปทางไหน ถ้าเกิดได้พูดคุยหรือเคลียร์ มันมันมีสถานการณ์ที่อึมครึมไม่เคลียร์หรือเปล่า อืม ก็เลยมีคำถาม ที่บอกว่าเออจะเอายังไง อะไรยังไงว่ามาอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะ ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยโรแมนเจอร์บอกว่าบางท่านบางราย คบกันมานาน หรือแบบดูใจคบหากันมานานก็ถึงเวลาที่คุณจะต้อง แจ้งข่าวดี หรือมีการผูกข้อไม้ข้อมือ มีการแต่งงานกันลั่นระฆังวิวาห์ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดบางท่านบางราย เครียดซีเรียสอยู่ในตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาเรื่องการงานการเงินไว้ก่อนนะคะ แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องราวของความรัก คุณสามารถที่จะมีความรักที่ดีๆได้ เพราะคุณอ่ะเป็นคนที่น่ารักสมควรได้รับความรัก หรือบางท่านบางรายกำลังรอคนรักเก่า ก็คนรักเก่าก็จะ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ ใดๆก็แล้วแต่ขอให้คุณเนี่ย save ตัวเราเองก่อน เราเราจะต้อง save แบบ save หัวใจเราเนาะ ใครเข้ามาดีหรือมาร้ายอะไรอย่างนี้ เราก็จะต้องมองคิดวิเคราะห์พิจารณาให้ดี ใช้วิจารณญาณของเรา ในการที่คิดตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนรีบร้อนตัดสินใจ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดทุกข์ คือ เราก็ไม่ได้อยากจะมีความทุกข์เนาะ แต่ก็ ต้องมีการคิดตัดสินใจให้ดีๆอ่ะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจส่วนใดทิ้งไปนะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆ ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันจะต้องมีการจบ อาจจะมีการจบเรื่องราวที่ปวดร้าว หรืออะไรที่สะสมมานาน มันจะต้อง ถึงเวลาที่คุณคิดตัดสินใจ จะมีการจบด้วยความรวดเร็วกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับข้าวของอาจจะมี แตกหักเสียหายหรือพลัดตกหกล้มไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยจะได้เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็คุณจะมีคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยนั่งในตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่มันโอเคหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอย support คุณ ทีนี้จะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ อืม oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่า ตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงลูกเล็กเด็กแดงหรือว่า หรือว่าคนในปกครองที่เป็นเด็กๆเล็กๆอะนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาปกป้องคุ้มครองให้อยู่แล้วก็ตอนนี้ขอให้คุณโฟกัสที่เรื่องตรงหน้าเรื่องราวตรงหน้า มันจะมีการหลอกลวง คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อมันจะมีการอำพรางซ่อนเร้นหลอกลวงขอให้คุณ มองแบบลึกซึ้งแล้วก็มองแบบ ท่องแท้แล้วคุณจะรู้เองว่าอ๋ออันนี้เรื่องจริงอันนั้นหลอกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าด้วยการที่คุณเป็นคนดีมีเมตตามีการอ่อนน้อมถ่อมตนคือคุณมีคุณธรรมประจำตัวของคุณน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนเนี่ยเขาก็เลย ส่งเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นแบบ keyword ให้กับชีวิตไขปลดล็อกหรืออาจจะเป็นกุญแจปลดล็อกชีวิตของเราหรือว่ามันจะมีแสงสว่างเนี่ยนำทางให้คุณไปพบเจอกับสิ่งที่ดีที่สดใส เพราะด้วยการที่เราเป็นคนดีก็ได้รับสิ่งตอบแทนเนาะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการอยากให้คุณฝึกปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกสมาธิและชีวิตของคุณจะดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็จะมีแนวทางแก้ไขทางออกให้กับคุณหรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอุ๊ยตรงนี้ตรงนั้นติดขัดเราจะทำยังไงดีให้ถามคนที่มีความรู้มีความสามารถประมาณว่าคนคนนี้เขา เขาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่สามารถที่จะบอกเขาได้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ เราจะมาสมัยสองสิงห์ จะมีราศีสิงห์ราศีสิงห์ราศีกุมราศีพฤศจิกแล้วก็เมถุนตุลกุมขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตเก็บค่ะ ของเพื่อนๆกองที่สองเราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยมีการหันหลังจากกัน แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันหรืออาจจะมีการห่างหายกันหรือว่ารอเวลาวันเวลาก็ได้แต่ดูเหมือนว่าเขาเขาอยากที่จะ มาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณ มาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณ อืม ก่อนหน้านี้มันมีความอึมครึมในชีวิตเหมือนกับเมฆหมอกมาบังชีวิตคุณกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็ อยากจะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อยากจับมือจูงมือกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรค แล้วก็ อยากพูดคุยเคลียร์ปัญหาที่มันคาใจ มันเป็น มันเป็นอะไรอะที่ ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดวิตกกังวล มันมีการอึดอัด อึดอัดมากๆเลย อยากมีการพูดคุยเคลียร์กลับมาหากัน เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกว่า เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาอยากจะกลับมาหาคุณน่ะ เขาอยากจะมาพูดคุย เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขาก็รู้สึกถึง วันที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันแบบรุนแรง เขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาโผงผาง ไม่รักษาน้ำใจ ทำให้เรามีการนิ่งเงียบกันไป แต่ก็ ไม่ได้มีความสุขในเรื่องของความรัก ได้แต่นิ่งเงียบกันเนาะ คือใจเขาอะอยากจะพูดคุย แต่เวลาอยู่ตรงหน้ากันอะเงียบ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึก เขารู้สึกว่ามีความสุขอะ ได้กลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาเป็นครอบครัว มาสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ แต่มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเข้ามาข้องเกี่ยวไหม ทำให้คุณกับเขา หรือ มีอะไรที่มา มาขวางคุณกับเขาไว้ไม่ให้ ไม่ให้พูดคุยกัน เขาอยากมีการปรับความเข้าใจจากเมื่อก่อนนี้ที่ห่างหายกันไปได้สักระยะเวลานึง ก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะมาเริ่มต้นพูดคุย อยากจะ อืม ขอโอกาสพูดให้หมด เปิดใจพูด แล้วก็ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง สามารถติดต่อสื่อสารประสานงานได้แบบว่าไม่ติดขัดไม่เคอะเขิน คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ฉลาดหน้าตาดี มีออร่า แล้วก็ คนนู้นคนนี้อยากเข้าหาคุณรวมถึงเขาด้วย คุณเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงเขาด้วย แต่ แต่เวลาอยู่ตรงหน้าเขาไม่พูดอะไรนะ เขาเงียบ แต่ใจเขาเนี่ยอยากที่จะทำแบบเนี้ย อ่า เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกยังไง <laughs> รู้สึกแบบ อืม อยากจะพูดอะ แต่มันอึดอัดอะ อยากจะพาคุณไป อยู่ในสถานที่ที่แบบว่า เออ เป็น เป็นบรรยากาศที่ อืม เกี่ยวกับแหล่งน้ำธรรมชาติ เกี่ยวกับ การที่คุณกับเขาเคยไปเที่ยวไปพักผ่อนกันไป อาจจะไปเที่ยวปิกน้องปิกนิกหรือไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปบังกะโลไป รีสอร์ทไปแบบ ค้างแรมอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับทางน้ำทางทะเลทางแหล่งน้ำธรรมชาติเขานึกถึงบรรยากาศนั้นแล้วก็อยากให้เป็นเป็นแบบนั้นอีกเขารู้สึกอยากบอกว่าเขารักคุณอะ เขายังมีใยรักให้กับคุณอยู่เลยแล้วก็รู้สึกว่าคุณ คุณไม่เอาเขาแล้ว คุณไปจากเขาแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเอออยู่บนเส้นชัยแล้วนะแล้วตกร่วงลงมามันเจ็บอ่ะเขารู้สึกเจ็บปวดตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวด เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยรู้สึกว่า คุณมีพลังงานที่ดีที่น่ารักที่สดใสเป็นทั้ง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นทั้งลูกเออคือเขามองลึกลงไปถึง ถึงครอบครัวถ้าเป็นหน้าที่พ่อแม่คุณก็ทำได้อย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องและถ้าเกิดเป็น ลูกอย่างนี้เนาะในในตำแหน่งลูกอะไรเงี้ยในฐานะเป็นลูกอะไรเงี้ย คุณก็ทำหน้าที่ลูกได้เป็นอย่างดี เขารู้สึกกับคุณยังไงเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกว่าอยาก มีเรื่อง บนเตียงกับคุณอยากมี มันมันเป็นอะไรที่เขายัง ยังตัดไม่ได้ ยังคิดถึงอยู่ยังระลึกนึกถึงอยู่แต่ถ้ากรณีที่คุณกับเขาไม่เคยมีอะไรกันไม่มีสัมพันธ์อันลึกซึ้งเลย ก็เขาคือเขาอยากมีไงคือถ้า เวลาเขาอยู่ใกล้ๆคุณเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกแบบนี้อยากอยากมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ เขาอยากมีการติดต่อสื่อสารอยากจะบอกว่าเขา เขาเนี่ยเก็บงำมานานแล้วไอ้ความรู้สึกอึดอัดเครียดซีเรียสหรือปัญหาเยอะแยะอะไรมากมายเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะ บอกอยากจะถามอะไรเยอะแยะมากมายหนึ่งก็คือ ที่คบกันน่ะจริงใจกันไหมหลอกกันทำไมหรือ เข้ามาในชีวิตต้องการอะไรแล้วก็อยากมีการพูดคุยดูเหมือนว่าจะเคลียร์แบบ เคลียร์แบบอืม ไม่ได้ นอบน้อมหรือว่าอ่อนโยนอะไรอย่างงี้นะคือเคลียร์แบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย จะมีการพูดจากันค่อนข้างที่จะ ดุ ดุดุหน่อยแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้รักษาน้ำใจก็ประมาณว่าอยากพูดตรงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ใจร้อนหัวร้อนแล้วก็อยากพูดอะไรแบบตรงๆพูดแบบไม่ต้องอ้อมอ่ะ คือเขา เขายังไงอ่ะ เขาเป็นคนพูดจาโผงผางแต่เขาอ่ะเป็นคนที่ จริงใจไงเขาก็เลยพูดแบบนั้นเขาคิดยังไงก็พูดแบบนั้นคิดยังไงก็ทำปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย เออดูเหมือนว่าเขาจะแบบพูดปุ๊บทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเห็นอะไรมาก็พูดเลย แต่แต่เขาไม่ได้พูดแบบมั่วๆนะเขามีหลักฐานมีอะไรยืนยันน่ะ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเขา move on จากการที่คุณกับเขามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็มีการหัวดื้อหัวรั้นหัวชนฝาก็ได้แบบดื้อแพ่งอะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณดื้อ คุณเป็นเด็กดื้อ พูดไม่ค่อยฟัง เขาเขาบอกว่าคุณ คุณไม่ไว้ใจ หรือคุณกับเขาอะน่าจะพูดจากันดีๆ มีการปรับกลยุทธ์หรือว่าปรับวิธีการพูด หรืออยากให้คุณกับเขา อืม มา มายังไงอะ ก่อนหน้านี้อาจจะจบจากด้วยการที่แบบไม่ได้เคลียร์ หรือว่ามันมีมีอะไรค้างคาใจอยู่ เขาก็อยากจะมาพูดถึงประเด็นปัญหา เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคู่รักคนรักนี่แหละ ยังอยากจะถามว่ายังรักกันอยู่ไหม เขามีความเครียดซีเรียสนะ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขา เขานึกถึงบรรยากาศที่ไม่มีคุณ หรือว่ามันเป็นอะไรที่คุณกับเขา อืม อาจจะพูดจากันแรงๆ หรือว่าไปเจอภาพที่มันบาดตาบาดใจ เรื่องสะเทือนใจก็ได้ มันก็ผุดขึ้นมาในตอนนั้น คือมันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี แล้วก็อยากพูดคุย อยากเคลียร์ อยากตัดจบปัญหามากกว่า เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขารู้สึกว่ามันมีแต่ปัญหาอุปสรรคอะ อยากจะพูดนู่นพูดนี่ อยากเคลียร์ แต่ว่ามันมีปัญหาเข้ามา มีคนนู้นคนนี้เข้ามาขัดขวาง หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ เออ เวลาที่แบบว่า อันนี้แหละ เวลา เวลาเนี้ยฉันอยากเคลียร์กับเขาจังเลย นี่แหละเป็นเวลาดี โอกาสดี เอ้า มามีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาขวางอีกแล้ว ทำให้ไม่ได้พูดจา ไม่ได้คุยกันเลย อะไรแบบนี้แบบ อืม ไม่ได้คุยอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โรแมนเจอร์บอกว่าคุณต้องการความรักความโรแมนติกแบบว่าความรักใสๆน่ารักน่ารักนี้ใช่ไหม ก็ขอให้คุณเปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลย อย่ากักนะ เห็นไหมคุณกับเขาเนี่ยมีหน้ากากเข้าหากัน คือต่างฝ่ายต่างไม่พูดความในใจไม่พูดความจริงแล้ว เมื่อไหร่ล่ะจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน มัวแต่อ้อนวอนภาวนา หรือแบบว่าอธิษฐานขอให้เจ้าพระคุณเอ้ยขอให้ได้กลับมารักครองรักกัน แล้วเวลาได้เจอหน้ากันก็ไม่พูด ไม่พูดความจริงต่อกัน ทำเป็นนิ่ง หรือไม่ก็วางมาด กลัวเสียฟอร์ม แล้วสุดท้ายก็มาปาดเหงื่อ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็มาวนขออธิษฐาน คือจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยเปิดอกเปิดใจคุยกันเลย คุณกับเขาเนี่ยอยู่ต่อหน้าตรงหน้ากัน แต่ก็ใส่หน้ากากเข้าหากันจัง ไม่กระชากหน้ากากออกมา มันก็ไม่มีความสุขสักที โรแมนเจอร์ก็เลยอยากบอกอยากสื่อสารว่าให้คุณเนี่ยพูดจาตรงๆ แล้วก็กระชากหน้ากากออกมา รักก็บอกรักชอบก็บอกชอบ หรืออยาก move on ก็พูดไปตรงๆ มันจะได้แบบว่าจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังงานที่ดีที่สดใสเนาะหรือว่าอย่ารักแต่ไม่พูดมันเจ็บนะคะอืมทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่าว่าแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าช่วงเนี้ยคุณจะต้องเหมือนกับแบบว่าจะต้องลุยต้องบุกบางท่านบางรายอาจจะเกิดมาพร้อมรบพร้อมลุยพร้อมบุกตะลุยไปได้ทุกที่แต่ก็คุณก็เป็นคนที่เก่งบางท่านบางรายช่วงนี้ไม่ค่อยได้นั่งโต๊ะหรือว่าอยู่ออฟฟิศสักเท่าไหร่ บางท่านบางรายบอกว่าเออฉันไม่ได้นั่งโต๊ะอยู่แล้วฉันนั่งเก้าอี้นั่นแหละค่ะก็คือ ไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศหรือว่าไม่ได้นั่งเก้าอี้สักเท่าไหร่ จะต้องมีการไปปรึกษาหรือว่าติดต่อประสานงานดีลกับที่นู่นที่นี่ไม่ค่อยได้หยุดหรือว่านั่งแป๊บนึงก็โอ๊ยต้องไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันเป็น มันเป็นช่วงของคุณอะคือ คุณเป็นคนเก่งไงถ้าเป็นคนอื่นทำอะไม่ได้ไม่สำเร็จต้องเป็นคุณแล้วก็ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะรีบรายการอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าไม่เริ่มแล้วมันจะสำเร็จไหมคะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ถ้าเกิดคุณลงมือปฏิบัติแล้ว มันก็จะเกิดความสุขสำเร็จสมหวัง แล้วดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแล้วก็ วนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาหาคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณคือโอกาสก็ไม่ได้เข้ามากับชีวิตของใครบางคนง่ายๆนะคะมันนานกว่าจะมาแต่ในเมื่อโอกาสมันมาถึงคุณแล้วก็ขอให้คุณเนี่ย รีบฉกฉวยโอกาสนั้นไว้ซะอะไรที่คุณคิดตัดสินใจ ลังเลก็ขอให้คุณตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวหนักแน่นมั่นคงแล้วก็รีบลงมือปฏิบัติเลยนะคะและไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวชีวิตของคุณจะมีความสุขสมบูรณ์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยอย่างงั้นอย่างนี้ทิ้งไปเนาะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆค่ะฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ส่วนถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเป็นคนที่มี มีอะไรอะมีเทคนิคในการที่จะดูแลเยียวยา healing คน หรือคุณเป็นเหมือนประมาณว่าเป็น ยาทาแผลหรือยาเป็นยาดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นยาวิเศษอะไรอย่างงี้ช่วยคนให้ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรือคำพูดของคุณเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้คนจากทุกข์ก็ เห็นสัจธรรมแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเออ ปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับเขาได้อย่างเงี้ย เอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ย ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้แล้วไม่ต้องไปคิดกังวลคือ เราจะไปคิดกังวลอยู่กับเรื่องอดีตที่มันไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆเนี่ยทิ้งมันไปเถอะนะคะแล้วเราก็ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีสำหรับชีวิตของเพื่อนๆนะเอาละการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมีพลังศรัทธา จงยึดมั่นในความศรัทธา และความศรัทธาเนี่ยจะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเลยทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ย หนักแน่นเข้าไว้ตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจเลยอย่าได้ วอกแวกนะคะควรที่จะตัดสินใจแล้วก็ตั้งมั่นว่าเอ้ยเนี่ยฉันตัดสินใจแล้วแล้วรู้ไหมคะว่าการคิดตัดสินใจของคุณครั้งเนี้ยมันจะนำพาซึ่งความสมบูรณ์แล้วก็ความ บริบูรณ์มาให้กับชีวิตของคุณนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีมีนราศีเมษแล้วก็มีนพิจิกกรกฎ แล้วก็ราศีเมถุนขอจบการทำนายไว้แค่นี้คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะเป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจส่วนใดทิ้งไปเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะไม่ได้อ่านดวงส่วนตัวสำหรับวันนี้ขอให้ผู้พบเห็นคลิปนี้มีแต่ความสุขสำเร็จสดใสคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้มาด้วยความรวดเร็วดังใจไหมขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ